แล้วถ้าสมมุติมันมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ในช่วงสัปดาห์นั้นด้วยล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดไหมครับ?
ก็ก็ถือ ถือว่าเป็นวันหยุดครับ เพราะว่าไม่
อ๋อก็ไม่นับด้วยเลย
ไม่ ไม่นับ ไม่นับเป็นวันทำการก็ก็จะ ก็จะยกผลประโยชน์ให้จำเลยไป <laughs>
โอ้โฮ นี่รวม ๆ แล้วเกือบเดือนเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า อ่า ต้องยอมรับว่าเมื่อทางกำลังพลหญิงของเรารวมถึงครอบครัวเขาเนี่ยมี
ครับ
มีการท้องมาต้องยอมรับว่าฮอร์โมนเพศหญิงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีภาวะซึมเศร้า ภาวะเครียด แล้วก็กองทัพบกเนี่ยเห็นความสำคัญของการดูแลเรื่องสถาบันครอบครัวรวมถึงว่าถือว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันเริ่มแรก ก็ผู้บังคับบัญชาตามลำดับก็จะมีความเข้าใจในส่วนของการปรับตัวของภาวะของคนที่เพิ่งคลอดมาทั้ง
ครับ
อ่า กำลังเหมือนกับเป็นแม่มือใหม่อาจจะเจอภาวะหลายๆอย่างทั้งความเครียดความกดดันก็
ครับ
ทำให้อาจจะมีความเครียดและการที่ได้อยู่กับครอบครัวรวมถึงคนที่เขารักเนี่ยก็จะเป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เขามีคนปรึกษารวมถึงช่วยเหลือ ถ้าครอบครัวไหนที่มีคนเยอะหรือว่ามีใครช่วยได้ก็จะยิ่งดีแต่ถ้าครอบครัวไหนที่ไม่มีเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมีคู่ชีวิตที่คอยปรึกษาคอยที่จะได้ช่วยเหลือกันก็สามารถที่จะทำให้เขามีกำลังใจในวันที่รู้สึกว่าเออมีมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ยังได้มีคนที่รักแล้วก็ห่วงใยเขาอยู่เคียงข้างเขาครับ
อืม ครับ
นะครับ
แล้วนอกจากในห้วง เก้าสิบ วันเนี้ยครับ ที่ลาคลอดบุตรเนี่ยครับ ยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมไหมครับ?
ถ้าเป็นการลาตามสิทธิ์นะครับ เก้าสิบวันเนี่ยก็ยังได้รับเงินเดือนครับ
ครับ
แต่ถ้ากรณีที่มีความประสงค์จะลาเพิ่มเติมเนี่ยกองทัพบกก็สามารถอนุญาตให้ลาได้นะครับ
ครับ
ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันโดยไม่ได้รับเงินเดือน
อืม
ถ้ากรณี เก้าสิบ วันขึ้นไปจนถึงเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเนี่ยครับจะสามารถลาเพิ่มเติมได้ แต่ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน กรณีถ้าเป็นเต็มโควต้า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเนี่ยก็จะเขาจะก็จะไม่ได้รับเงินเดือนแล้ว
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเป็น เก้าสิบวันเนี่ยก็ยังได้รับเงินเดือนตามปกติครับ เพราะว่าอยู่ในสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ แต่ถ้าเกิน เก้าสิบ ไปจนถึงเคส หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเนี่ยก็สามารถลาได้ครับ โดยที่ว่าลาแบบไม่ได้รับเงินเดือน
ครับก็คือในช่วง
ใช่ครับ
เก้าสิบ วันแรกเนี่ย
ครับ
ใน เก้าสิบ วันก็จะได้รับเงินเดือนปกติ แต่หลัง
ถูกต้องครับ
เก้าสิบ วันไปจะได้ไม่เกิน ร้อยห้าสิบ วัน ถูกไหมครับแต่หลังจากนั้นไปก็จะไม่ได้รับเงินเดือน
ใช่ครับก็คือ อีกอีกประมาณ สอง เดือนเนี่ยก็จะ ก็จะไม่ได้รับเงินเดือน
อ๋อประมาณ สอง เดือน
ครับ ก็ถือว่ากองทัพบกก็ให้เยอะนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
เก้าสิบ วันเนี่ย ถ้า ถ้าพูดกันตามหลักเนี่ยก็ถือว่า จากเด็กที่ออกจากท้องก็ สาม เดือนนี้ก็ประมาณ ประมาณเริ่ม เริ่ม เริ่มจะโตขึ้นมาหน่อยแล้วผู้บัญชาก็ค่อนข้างให้ความห่วงใยกับเรื่องนี้อยู่แล้วครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับถือว่า
ครับ
ดีมากเลยนะครับ เป็นเป็นการให้สวัสดิการเกี่ยวกับครอบครัวด้วยอะไรด้วยครับ
ดีครับ อย่างอย่างหน่วย อย่างหน่วยเราก็จะมีนะครับ ถ้ากรณีมีกำลังพลคลอดหรืออะไรเนี่ย ทาง อ่า ผบ.หน่วยก็จะมีความใส่ใจในส่วนของการ อ่า มีบุคลากรกองทัพบกแล้วกันนะ ตัวน้อยเพิ่มเข้ามาก็จะมีการเยี่ยม
อาใช่ครับ
มีการมอบ อ่า สวัสดิการต่างๆให้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางกองทัพบก อ่า ดูแลเรื่องสิทธิกำลังพลครับ
ครับ นี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับคนมีครอบครัวนะครับ ถือว่า
<laughs> ครับครับ
ดีอยู่นะครับ
ครับ